สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีพฤษภและลัคนาพฤษภสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างที่ผมชี้ตรงนี้นะครับ แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้จะได้ราคาพิเศษลดให้2ต่อเนื่องจากผมเลื่อนระยะเวลา เพิ่มเติมให้นะครับก็คือปกติบอกว่าวันที่1ถึงวันที่10พฤษภาใช่ไหมครับลดค่าครูให้2ต่อแต่คราวนี้ลดถึงวันที่15นะครับเพราะว่า เดือนนี้มีวันหยุดเยอะหลายคนไม่นิยมดูวันหยุดกันนะครับเพราะว่าอาจจะไม่สะดวกใดๆเนาะก็เอาเป็นว่าก็เลยเลื่อนให้5วันนะครับวันสุดท้ายคือวันที่15ลดให้2ต่อไม่ได้มีบ่อยนะครับใครที่ต้องการราคาพิเศษหลายคนชอบราคาพิเศษรีบมาถามกันเยอะแยะเลยแล้วก็ดูกันไปหลายคนแล้วดังนั้นเนี่ยก็อย่าลังเลใจสำหรับคนที่ได้ราคาพิเศษคิวไม่ได้ทองนะครับไม่ต้องแอดมาล่วงหน้านะครับสามารถได้ปกตินะครับ โอเคคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวตรีเทพนะครับคือดาวพฤหัสบดีดาวราหูและดาวเสาร์ย้ายราศีในเดือนพฤษภาคม 2568 3 ดวงเลยนะครับ มันไม่ได้บังเอิญหรอกเนาะแต่ว่าเราพูดง่ายๆว่าเหมือนบังเอิญที่จะย้ายในเดือนเดียวกันนะครับเรามาทำความเข้าใจกับดาวตรีเทพกันก่อนนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยย้าย1ราศีต่อ1หมายถึง1ปีอยู่ในราศีหนึ่งแล้วก็ย้ายส่วนดาวราหูเนี่ยอยู่ปีครึ่งในราศีหนึ่งแล้วก็ย้ายดาวเสาร์อยู่2ปีครึ่ง ในราศีหนึ่งแล้วก็ย้าย คือพูดง่ายๆว่า1ปีต่อ1ราศี1ปีครึ่งต่อ1ราศีแล้วก็ดาวเสาร์2ปีครึ่งต่อ1ราศีเห็นไหมมัน1ปี1ปีครึ่ง2ปีครึ่งย้ายไม่เท่ากันครับแต่ว่ามันบังเอิญย้ายในเดือนพฤษภาคมนี้จึงดังนั้นเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างหาดูได้ยากพูดง่ายๆว่าใครที่อายุเกิน40ปีเนี่ยจะได้เจอรอบ2แล้วอาจจะเกิดขึ้นตอนเด็กๆนะครับแต่ตอนนี้เกิดรอบ2ส่วนใครที่อายุยังไม่ถึง40ปีเหมือนผมเนี่ยก็จะเป็นรอบแรกจะไม่มีสถิติอะไรผ่านมาเราก็ไม่สามารถพูดอะไรได้ว่าในที่ผ่านมาครั้งที่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะเนาะอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับแต่เอาเป็นว่าโหราศาสตร์ดูได้แต่ไม่ได้ บอกได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างไม่สามารถพูดได้ไม่เหมือนดวงเมืองดวงเมืองเนี่ยเกิดขึ้นมา300กว่าปีเนี่ยเราสามารถย้อนไทม์ไลน์ได้หมดเพราะว่ามันมีพยากรณ์เป็นรายเดือนรายปีได้นะครับก็ รู้อยู่อะไรประมาณนี้ขออภัยในภาพจอมันดูมืดดูดำนิดนึงเนาะผมก็ไม่เข้าใจว่าอยู่ดีกดมาผู้ชมแล้วมันก็ drop แสงลงไปเลยอ่ะอาจจะเพราะแบตใกล้จะหมดหรือเปล่าหรือยังไงผมก็ไม่ทราบนะครับยังไงก็ขออภัยณที่นี้ด้วยปกติราศีเมื่อกี้ก็ยังสว่างอยู่เลยนะมันเพิ่งเป็นรอบ2แล้วเนี่ยมัน เป็นไรไม่รู้อ่ะเนาะ เอาเป็นว่าทำดีที่สุดแล้วไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเป็นไรนะครับ อ่ะทีนี้คือแก้แล้วแต่มันแก้ไม่ได้นะครับผมอัดใหม่รอบนึงแล้วก็ไม่ได้มันก็ยังมืดอยู่ก็เอาเป็นว่ามันก็ยังพอมองเห็นอยู่เนาะแต่แค่ไม่สว่างสดใสเฉยๆนะครับขออภัยด้วยอ่ะเรามาเริ่มต้นกันที่ ความสำคัญของดาวตรีเทพกันก่อนนะครับดาวตรีเทพเนี่ยคืออะไร ตรีเนี่ยคือออกเสียงในภาษาบาลีสันสกฤตคือ ตรีคือไหม ตรีเทพอ่ะตรีคือรอเรือสระอีนะตรีเทพรอเรือแต่ว่ามันออกพ้องเสียงภาษาอังกฤษด้วยว่าตรีนะครับตรีตัวนี้คือตรีเทพก็คือ เทพสามองค์พูดง่ายๆว่าแปลว่าเทพสามองค์คือตรีภาษาอังกฤษกับภาษาบาลีสันสกฤตเนี่ยก็จะเป็นตัวเดียวกัน หมายถึงคำเดียวกันที่แปลว่า3เนาะก็คือเทพ3องค์นะครับก็คือดาวพฤหัสบดีดาวราหูดาวเสาร์เมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะครับทีนี้พอย้ายในเดือนพฤษภาคมเราจะเกิดผลดีและผลเสียอย่างไร ต้องแก้ไข อะไรยังไงเรามาความเข้าใจในคลิปนี้กันเลยครับอาจจะต้องอธิบายเพิ่มเติมด้วยนะไม่ได้มีแต่การพยากรณ์เนาะจุดกำเนิดตนุราศีพฤษภทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีพฤษภตรงนี้ มาละสว่างสดใสละ drop อีกละงงเกิดอะไรขึ้น เหมือนอ๋อมาใส่มันคง จับมือผมมั้งครับโฟกัสอัตโนมัติหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่บางทีมันก็สว่าง บางทีมันก็มืดเนี่ยดูสว่างขึ้นละเนี่ยเห็นไหมครับมันน่าจะจับโฟกัสที่ปากกาที่ผมชี้นะครับแต่ตามจริงมันไม่เป็นแบบนี้นะงงเหมือนกันเอาเป็นว่าอ่ะตามนั้นครับเนี่ยเริ่มเฟดลงแล้วน่าจะใช่แหละประมาณนี้โอเคอย่างน้อยรู้ก็ดีแล้วกลัวมันจะพังนะครับเพราะว่าเราก็ยังไม่มีเงินจะซื้อนะประมาณนั้นอ่ะที่เรามาดูกัน อันดับแรกนะครับดูที่ดาว ราหูดวงแรกเลยย้ายไปแล้วเมื่อ6วันที่แล้วนะครับวันที่5เดือน5เรียกว่ากระทิงวันนะครับกระทิงวันเนี่ยคือวันที่แข็งมันเป็นวันแข็งเป็นวันแรง คือวิธีการดูในทางโหราศาสตร์วันแข็งวันแรงมีหลายแบบนะครับวันแรกคือวัน เลขเบิ้ลที่แอปส้มเอามาใช้ก็คือวันที่1เดือน1 2เดือน2 3เดือน3อะไรแบบนี้4เมษายน5พฤษภาอะไรเงี้ยที่ผ่านมาคือ5พฤษภาเนาะก็ช็อปไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็เอาเป็นว่ามันคือ วันแรงคือจัดวันพวกนี้ดีนะมันทำให้คนเนี่ยเข้ามาซื้อเยอะนะครับคือวันนี้ได้รับผลตอบรับที่ดีแต่วันกระทิงวันมันจะมีหลายแบบมันหมายว่ามีวันดีวันไม่ดีมันตกที่อะไรก็ไม่รู้แล้วมันอีกมีแบบหนึ่งที่เรียกว่าการให้ฤกษ์การให้ฤกษ์ที่จะมีวันแรงเนี่ยก็คือดาวจันทร์โคจรเข้าไปอยู่ในตำแหน่งเพชฌฆาตฤกษ์เขาว่าเพชฌฆาตฤกษ์จะอยู่ในราศีธาตุลมทั้งหมดก็คือราศีมิถุนราศีตุลและราศีกุม แต่คนไทยจะรู้ได้แค่นี้ว่าฤกษ์ เพชฌฆาตอยู่ใน3ราศีนี้แค่นั้นแต่ในทางอินเดียเขาจะรู้ลึกเข้าไปเช่นอาราธาเทวีฤกษ์อยู่ในราศี มิถุนอย่างเงี้ยครับแล้วก็วิสาขะเพชฌฆาตฤกษ์อยู่ที่ราศีตุลเนี่ยผมก็มีดาวดวงหนึ่งที่กอบวิสาขะเพชฌฆาตด้วยนะครับแล้วก็จะมีอีกสตพิสัตเทวีนะครับที่อยู่ในราศีกุมเหมือนกันก็จะเป็นพวก ไม่ใช่เทวีสิต้องเป็นเพชฌฆาตเนาะก็คือ บูรพัทรบทเพชฌฆาตฤกษ์อยู่ที่ราศีกุมเห็นไหมครับมันจะมี3อันแต่มันจะมีเนื้อเรื่องฤกษ์เข้าไปอีกนะครับดังนั้นเวลาให้ฤกษ์เนี่ยต้องรู้จริงรู้ลึก ว่าฤกษ์ข้างในอ่ะมันต่างกันนะ ฤกษ์ที่ไปทำไปทำอะไรอันนี้ก็ต้องดูด้วยเพราะว่ามันแรง ฤกษ์พวกแรงพวกเพชฌฆาตเนี่ยเอาไว้ปลูกเสกเลขยันต์ต่างๆเช่นการจะทำพิธีทางศาสนาที่แบบให้เกิดความขลังนะครับคือไปในทางดีก็ได้ทางร้ายก็ได้แต่ส่วนมากเราจะพูดแต่เรื่องทางดีแล้วกันทางร้ายไม่ต้องไปยุ่งเพราะมันจะมีผลสะท้อนกลับนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของไสยศาสตร์เพราะว่ามันคือสิ่งที่ไม่มีที่มาดังนั้นมันอาจจะย้อนเข้าหาตัวได้แต่ศาสตร์ไสยะเนี่ยสิ่งดีๆก็จะย้อนเข้าหาตัวทำดีก็ย่อมได้สิ่งดีเข้าหาตัวทำชั่วทำผิดทำไม่ดีก็ได้ความชั่วนั้นตอบแทนเช่นเดียวกันนะครับเขาเรียกว่าจุดจบไม่ดีแน่นอนอย่าไปยุ่งกับมันนะครับใครที่บอกว่าโดนของอะไรไม่ต้องไปสนใจว่ามันโดนไม่โดนมันไม่โดนหรอกครับแต่เราแค่คิดไปเอง อย่าไปยุ่งกับสิ่งที่มันเป็นของต่ำเพราะเราจะเกือกกลัวกับของต่ำนั้นแล้วเราก็จะไปยุ่งกับมันทั้งชาติทั้ง คือชาตินี้ชาติหน้ายุ่งไปเรื่อยเลยดังนั้นอย่าไปยุ่งครับไม่ต้องไปสนใจว่ามันใช่หรือไม่ใช่แค่รักษาตามหมอปกติไปก็จบนะครับอย่าไปยุ่งกับมันนะบอกไว้ก่อนไม่งั้นคุณจะต้องไปเกือกกลัวกับสิ่งพวกนี้ตลอดชาติตลอดปีไม่ใช่ก็บอกว่าใช่ก็ไปหาเรื่องที่เข้าไปคลุกคลีกับมัน อ่ะสุดท้ายไม่ใช่ก็กลายเป็นใช่ทันทีนะครับระวังนะ เราทำกับใครไว้คนนั้นก็จะทำตอบเราคืนอันนี้มันแก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมาไม่จบไม่สิ้นระวัง ทีนี้เรามาดูกันต่อ ดาวราหูดวงแรกย้ายวันที่5เดือน5ใช่ไหมจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมเป็นเกษตรในเดือนกัมมะเป็นเกษตรเนี่ยหมายถึงความเข้มแข็งในเกณฑ์ลัคนาถือว่าดีมากๆคนราศีพฤษภได้เกณฑ์นี้ดีมากๆเพราะว่าราหูเป็นเกษตรเนี่ยมันหมายถึง passion ที่จะพาเราไปสู่การงานที่เจริญงอกงามรุ่งเรืองนะครับ เพราะว่า สุภะไปลาภะด้วยเดี๋ยวค่อยว่ากัน คนราศีพฤษภโชคดีมากบอกเลยว่า 90-95% เลย คือแทบไม่เคยเห็นได้ 95% เลยนะดีที่สุดก็แค่ 90 คนพฤษภเนี่ยบอกก่อนเลยว่าโชคดีถึง 95% 90-95 คนที่โชคร้ายหน่อยก็ 90 คนที่โชคดีหน่อยก็ 95 นะครับอยากให้เต็มร้อยนะแต่ไม่ได้เพราะว่าราหูกับดาวเสาร์เป็นดาวบาปประเคราะห์มีถึง2ดวงเลยดังนั้นเนี่ยแล้วมฤตยูก็ยังกุมรักอยู่เกิดการพลิกผันเปลี่ยนแปลงในตัวตนแต่ก็ไม่ได้ร้ายมากมายก็เลยให้95โอเคนะถือว่าสูงที่สุดแล้วเท่าที่เคยให้มานะครับยินดีด้วยนะกับคนพฤษภเพราะผมก็พฤษภเหมือนกันเกิดราศีพฤษภเหมือนกันนะครับทีนี้เรามาดูดาวราหูเป็นเกษตรความการงานจะมั่นคงจาก passion จากการที่เปลี่ยนแปลงแต่ว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก่อนนะครับถึงจะเกิดความมั่นคงในภายหลัง พระราหูเนี่ยเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงพระราหูหรือเทพราหูเนี่ยเป็นดาวแห่ง อิทธิฤทธิ์หรือเป็นลักษณะของการ บาปประเคราะห์ครับมันจะให้รูปแบบของการเปลี่ยนแปลงก่อนจะไม่ได้หมายถึงว่ามีคนหยิบยื่นให้ง่ายๆเปลี่ยนแปลงเลยแต่อันนี้มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงจาก ความรู้สึกก่อนดาวราหูเป็นดาวขยายความรู้สึกดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งกุศลกรรมดาวเสาร์เป็นอกุศลกรรมดาวราหูเป็นดาวเชื่อมจิตไม่ใช่น้องในเชื่อมจิตแต่เชื่อมจิตระหว่างความคิด พฤติกรรมการกระทำนะครับมันแสดงออกมาเป็นรูปแบบแบบนี้คิดสิ่งใดมันก็จะเกิด inner พอ in เสร็จก็จะเกิด emotion แล้วก็เกิด การกระทำตามมาดังนั้นพอในการกระทำจบสิ้นแล้วมันหมายถึงเกิดกรรมขึ้นมาแล้วมนุษย์เราได้สร้างกรรมนี้สมบูรณ์แบบแล้วพอสมบูรณ์แบบเสร็จปุ๊บก็จะได้รอผลแห่งการกระทำแล้วทีนี้หมายถึงว่าถ้าทำดีมันก็จะได้ผลดีตอบแทนแต่ทำชั่วก็จะได้ชั่วตอบแทนดังนั้นผลร้ายตอบแทนดังนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจตามหลักพุทธศาสนาแบบนี้เข้าใจนะดังนั้นเนี่ยดาวราหูเป็นตัวเชื่อม ความคิด การตัดสินใจ การแสดงออกและการกระทำนะครับมันก็จะเป็นลูกโซ่แบบนี้ดังนั้นเนี่ย มันมีขั้นตอนของมันอยู่แต่มันเร็ว1 2 3 4ออกมาเป็นการกระทำทันทีเลยนะครับตามจริงคนเรามีสัญชาตญาณไงเหมือนกับว่ามีความรับรู้อย่างรวดเร็วตามจริงในทางธรรมมันจะบอกอยู่นะครับว่าเรียงตามแบบปุ๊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 บมันก็โผล่ออกมาเลยนะครับอย่างเช่น ปฏิจจสมุปบาทนี่ครับที่เราเคยได้ยินพระพูดบ่อยๆถูกป่ะครับเทศบ่อยๆอ่ะนั่นแหละมันก็คือสิ่งที่มันเกิด เคยได้ยินคำว่าอวิชชาเนาะนั่นแหละ อวิชชาสังขารวิญญาณนามรูปเนี่ยนะครับไปเรื่อยๆจนถึงสุดท้ายชาติชรามรณะนะครับนี่คือทางธรรมที่ เอามาเกี่ยวข้องกับหลักพุทธศาสนาได้มาเกี่ยวข้องกับหลักโหราศาสตร์ได้ ผมก็เคยเรียนมาดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวแก้ที่สำคัญที่สุดแล้วก็แก้ตามหลักศาสนาที่มีเหตุมีผลซึ่งเป็นเหตุผลที่อยู่ได้มันแทบจะนิรันดร์นะเพราะว่ามันเป็นหลายพันปีมาแล้วที่พระพุทธองค์ ได้ทรงค้นพบนะครับก็บอกแก่ชาวโลกแล้วก็ศาสนิกชนทั้งหลายนะครับให้ทำตามให้ไม่ได้หมายถึงให้นิพพานแต่หมายถึงให้เราเข้าใจถึงความดีความชั่วความเลวแยกให้ออกจากการกระทำเพราะหลายคนแยกไม่ออก ทำชั่วก็บอกว่าตัวเองทำดี ทำดีก็คิดว่ามันไม่ได้ผลดีตอบแทนอย่างเงี้ยมันก็คือการหลงผิดดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ถ้าเราพิจารณาด้วยเหตุและผลจากการตั้งสติมีเขาเรียกว่าศีลสมาธิปัญญาครับคนมีศีลจะมีสมาธิคนมีสมาธิจะมีปัญญาดังนั้นเนี่ยมันจะไล่เรียงลงมาคนที่ไม่มีสติคือคนที่ยังมีศีลไม่พอคุณก็ต้องรักษาศีลให้มากขึ้นเพื่อจะได้มีสมาธิพอมีสมาธิก็จะหาวิธีการแก้ทุกอย่างได้ก็จะเกิดปัญญาในการแก้เห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยทุกอย่างมันเป็นกระบวนการตามหลักแบบนี้ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราทุกข์เราแก้ไม่ได้สักทีไม่เคยชีวิตดีขึ้นสักทีก็แปลว่าคุณอาจจะยังมีศีลไม่พอนะครับบางคนว่าไม่ฉันรักษาศีลตลอด คุณอาจจะยังแยกความดีกับความชั่วไม่ออกครับมันบางทีมันเส้นยาแดงเลยนะอย่างการให้ทานคนเนี่ยแต่ให้ผิดวิธีมันก็จะได้บาปด้วยได้บุญด้วยหลายคนยังไม่ทราบเลยหลายคนยังไม่รู้เลยว่าการให้ทานเนี่ยยังมีบาปกรรมที่ตามมาได้ด้วยไม่งั้นคุณจะทุกข์ใจเหรอครับถูกปะการทุกข์ใจคืออะไรให้ของคนอื่นไปแล้วแทนที่จะเป็นกุศลแต่กลับได้ ผลบุญเป็นบาปมาแทนคือความร้อนใจเหมือนตกนรก ทั้งเป็นคือยังเป็นอยู่ยังไม่ตายแต่ตกนรกแล้วคือความร้อนใจสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจเห็นหรือยังครับทุกอย่างละเอียดอ่อนต้องละเอียดอ่อนอาจารย์ผมจะเน้นย้ำเสมอแต่ตอนแรกที่ฟังก็ไม่เข้าใจหรอกครับว่า เวลาทำบุญตั้งใจนะเวลาทำบุญเนี่ยละเอียดนะต้องละเอียดนะ คือเราก็ไม่เข้าใจคำว่าละเอียดคำว่าละเอียดหมายถึงว่าลึกซึ้งในทุกสิ่งที่ทำ เข้าใจทุกสิ่งที่ทำเข้าใจกับการให้ถ้าไม่เข้าใจการให้ ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนเช่นเราเอาคิดอย่างนี้เลยนะเข้าใจอย่างนี้เลยนะ ผมจะบอกให้เลยการให้เนี่ยคิดซะว่าเหมือนให้หมาให้แมว ให้นกให้ไก่ให้ปลา มันไม่เคยจะให้เราคืนได้หรอกถูกปะเรารู้อยู่แล้วว่าปลาหาเงินไม่ได้ ผมอยากให้ชอบให้อาหารปลามากอาหารปลาเนี่ย ปลาไม่เคยให้อะไรเราได้ มันไม่เคยเอาไปหาเงินแล้วเอาซื้ออะไรมาตอบแทนเราอะมันไม่เคย แต่เราก็ไม่เคยคิดที่จะได้อะไรจากมันเพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันหาเงินไม่ได้ถูกป่ะครับมีคนคนหนึ่งพูดได้ดีมากบอกว่าพี่ไม่ให้บุญกับคนหรอกเพราะมันไม่รู้ซึ้งมันแทงข้างหลังเรามันให้แล้วมันไม่ดีกับเรา บางคนให้ยืมเงินแต่พอจะไปทวงคืนกลับเหมือนกันเราเป็นลูกหนี้เขา นั่นแหละมันนี่แหละคือลักษณะที่เขาเรียกว่ามันไม่โอเคเลยอันนี้พูดแทงใจดำใครต้องขออภัยนะถ้าใครเป็นนิสัยแบบนี้ก็ต้องรู้ตัวว่าตัวเองทำผิดนะ ทีนี้คือผมไม่เข้าข้างคนผิดนะบอกไว้ก่อนนะครับผมจะเข้าข้างคนถูกเท่านั้นต่อให้เป็นลูกค้าคืออาจจะพูดนิ่มๆหน่อยแต่จะไม่เข้าข้างอยู่ดีเพราะเราเข้าข้างความถูกต้องเราจะไม่อยู่ข้างความผิดนะครับอ่ะทีนี้พอเวลา ให้ไปอ่ะเขาบอกว่าเขาไม่เคยคิดที่จะได้ตอบแทนกลับคืนเพราะว่าพวกนี้ให้อะไรเขาไม่ได้หรอกสัตว์พวกนี้ทำอะไรให้ไม่ได้เขาก็เลยให้ด้วยความปิติ ให้ด้วยความดีใจให้ด้วยความสุขใจที่เขาให้ไปแล้วแล้วมันกินมันรู้สึกอ่ะมีข้าวกินแล้วนะมันอดจากความหิวโหยแล้วนะอะไรแบบเนี้ยเห็นไหมเราไม่ได้อะไรตอบแทนเราก็รู้สึกอิ่มใจได้ดังนั้นเนี่ยเวลาให้ต้องให้แบบนี้ไม่ใช่ว่าให้ไปแล้วว่าเธอฉันเดือดร้อนเธอต้องให้ฉันคืนแต่ผมก็ยังเป็นแต่หมายความว่า มันก็อดไม่ได้เนาะเพราะบางคนจำเป็นต้องให้ไงอย่างพี่น้องญาติอะไรเงี้ยมันก็ต้องให้แต่มันก็มีความคาดหวังไงว่าแบบเฮ้ยตอนเราเดือดร้อนไม่มีใครช่วยเราเลยบางทีมันก็อาจจะเป็นลักษณะนั้นได้เข้าใจแต่หมายถึงว่าพยายามเปลี่ยนแปลงความคิดใหม่ว่าให้ได้ความบริสุทธิ์ใจก็จบเนี่ยดังนั้นเนี่ยมันสัมพันธ์กันตรงนี้ระวังนะครับที่ดาวพฤษฎีดวงที่2ออกจากเรือนตนุเนี่ยจากการทับรับในโกมุตเกณฑ์มาอยู่ในเรือนกระดุมพระคือการเงินรายได้อาชีพได้ตำแหน่งประดาวพฤษฎีเป็นประมาจากเรือนลาภกับเรือนมรณะหมายความว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อจะได้โชคลาภนั้น โชคลาภเนี่ยจะไม่ใช่ได้มาง่ายๆอย่างเช่นซื้อหวยแล้วถูกอย่างเงี้ยจะไม่ใช่นะครับ กระดุมพระลาภะดูเหมือนจะซื้อหวยแล้วถูกนะแต่มันมีมรณะมาด้วยคือความผิดหวังนั้นไม่ได้แปลว่าหวยรวยเบอร์หวยรวยเบอร์ได้อะไรมาง่ายหมายความว่าซื้อแล้วก็นั่งรอเสี่ยงโชคแล้วก็ได้แล้วอะไรเงี้ยอันนี้คือง่าย แต่สิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยลาภเนี่ยไม่ได้แปลว่าได้ง่ายเช่นคุณต้องทำงานเหนื่อยหนักโอ้ยงานเนี้ยต้องหอบงานมาทำที่บ้านดึกดื่นเที่ยงคืนแต่ว่าได้โบนัสอะไรแบบเนี้ยมันก็คือต้องอะไรบางอย่างที่ต้องแลกมาเข้าใจป่ะครับไม่ได้ได้อะไรมาง่ายต้องมีการเดินทางต้องไปอบรมไปสัมมนาแต่ก็ได้เงินเดือนสูงขึ้นอ่ะก็จำเป็นต้องทำเห็นไหมครับอะไรทำนองเนี้ยมันต้องแลกอะไรมาบางอย่างกับการเปลี่ยนแปลงหรือ เดินทางไกลหรือเกิดความ เสียใจหมายถึงอาจจะหมายถึงว่าฉันไม่อยากทำงานเนี้ยแต่ฉันต้องทำเพราะว่าเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปก็อดทนทำไปสักพักหนึ่งถ้ามันมีลู่ทางที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีก็ค่อยเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งทนทำไปก่อนนะครับอย่าไปเลือกงานมากจนเกินไปเพราะว่าช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงจังหวะที่งานจะหาได้ง่ายๆแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่ทนอยู่นานได้ง่ายๆคนบางคนอยากอยู่ยังไงมีหลายคนมาปรึกษานะเขาจะ ปลดพนักงานออกมีหลายคนมาปรึกษาครับ ไม่เคยมีมาก่อนนะปีนี้เป็นปีแรกที่หลายคนบอกว่าเขาจะปลดพนักงานหลายคนเลยนะครับเขาจะปลดพนักงาน ผมจะออกผมจะได้ออกไหม ผมเนี่ยจะได้โดนจ้างออกเลยครับอันนี้คือบอกมาเลยว่าจะโดนจ้างออกแหละแต่ จะได้เงินเดือนชดเชยไหมได้อะไรชดเชยไหมอะไรเงี้ยเขาจะมาถามพวกนี้ครับเห็นไหมดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายดังนั้น เกาะติดงานไว้ก่อนถึงจะลำบากใจยังไงแต่ถ้ามันไม่ถึงกับขั้นแบบ หืดขึ้นคอขนาดนั้นก็ทนทำไปก่อนนะครับเพราะเรายังไม่มีทางเดินอย่าเพิ่งออก มีทางเดินค่อยออกครับแต่ถ้ายังไม่มีทางเดินอย่าเพิ่งเดินนะครับหยุดอยู่ตรงนั้นก่อนหยุดเลยแล้วก็รอจังหวะแล้วค่อยเดินต่อเข้าใจไหมครับอย่าเพิ่งเริ่มต้นอะไรอย่าเพิ่งทำอะไรใหม่ๆมันก็ไม่ดีแต่เอาเป็นว่าจุดเนี้ยเป็นในทางที่ดีอยู่เพราะมีลาภะไปเรือนกระดุมพระคือได้เงินมาง่ายแต่ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงต้องเกิดการเดินทางอันนี้ตีไปทางไปในทางความดีนะ แต่มรณะกดุมภะแปลว่าเสียเงินก็เอาเงินแก้ปัญหาก็ได้นะครับก็จะเกิดโชคลาภหมายถึงว่าเราไม่ถนัดเราไม่มีความรู้เรื่องนั้นแต่เราจ้างเข้ามาทำก็เสียตังค์ไงแต่เสียตังค์แต่เราได้งานนั้นแต่เราได้เงินที่สูงขึ้นเพราะการจ้างอาจจะได้ราคาถูกๆถูกป่ะครับเช่นจ้างคนมาทำในหน้าที่เนี้ยสัก500แค่ปั๊บๆก็เสร็จเนี่ยไม่ถึงวันแต่เราไม่ถนัดไงก็ให้เขามาทำ แล้วเราเอาไปขายผลงานนี้ได้หลัก หลายหมื่นอย่างเงี้ยมันก็คุ้มไงแค่500ได้เงินตั้งหมื่นกว่าอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคไงถูกป่ะครับดังนั้นเนี่ย ซื้อมาขายไป ซื้อถูกขายแพงก็ได้อย่างเช่นทองอย่างเงี้ยครับก็ได้อย่างเงี้ย เวลาทองมันลงก็ซื้อไว้แล้วก็ไปขายก็ได้ราคา หลายหมื่นกำไรหลายหมื่นอย่างเงี้ยก็ได้ครับเห็นไหมอะไรก็ได้เนาะซื้อมาขายไปไม่ทนไม่นานไม่มีอายุจำไว้นะครับไม่มีอายุอายุมันจะเป็นตัวหมดหมายถึงว่า ต้องระมัดระวังเรื่องของหมดอายุนะครับ สุดท้ายคือดาวเสาร์ดาวเสาร์ย้ายวันที่19ดวงสุดท้าย ดาวพฤหัสบดีย้าย13เนาะ ดาวเสาร์ย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนในเดือนลาภะอันนี้ก็โชคดีอีกละ มาจากในสุภะดีมากแต่มันมีข้อเสียคือดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวโทษทุกข์อยู่ที่ไหนก็ไม่ตีเต็มร้อยก็เลยหักไป5คะแนนนะครับสุภะไปเรือนลาภะเนี่ยหมายถึงเจริญด้วยผู้ สนับสนุนนะครับหมายถึงว่ามีความสำเร็จความเจริญสุภะ มีผู้สนับสนุนคือลาภะคือโชคลาภง่ายๆเขายื่นให้ง่ายๆเลยผู้ใหญ่ยื่นให้ง่ายๆเนี่ยเอาให้เลยโอ้แล้ว2 ปีครึ่งเลยนะเลิศมากปังมากคนพฤษภและช่วงย้ายแรกๆเนี่ยดีมากเลยปีแรกเนี่ยปีนี้เลยตั้งแต่พฤษภาเนี่ยนับไปเลยครับจนถึงพฤษภาคมปีหน้าโดยประมาณเนี่ยโชคดีมากๆดีกว่านี้แทบจะไม่มีแล้วนะนานๆครั้งจะมีทีเพราะว่าดาว3ดวงเกื้อหนุนให้หมดเลยเมื่อจะอยู่กลุ่มรักเนี่ยก็ยังครึ่งๆกลางๆยังบอกไม่ได้ว่าดีหรือร้ายมันอาจจะพลิกดีก็ได้พลิกร้ายก็ได้แต่คิดไปในด้านดีไว้ก่อนเพราะดาวหลายดวงสนับสนุนก็จะหมายถึงพลิกชีวิตไปในทางที่ที่ดีได้โอเคนะดังนั้นพฤษภเนี่ยเป็นอะไรที่ดีเหลือรอรายเดือนมาสนับสนุนอีกนิดหน่อยก็ได้ละแต่บางเดือนก็อาจจะทำลายบ้างก็แล้วแต่แต่ว่าเดือนเดียวอย่างมันก็เปลี่ยนดังนั้นเนี่ยใจเย็นๆอย่าคิดเกินเลยอย่าอะไรอย่าวิตกอย่าป่วยใจลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างสิ่งดีๆหา passion ให้เจอเราจะไปทางไหนไปให้ถูกทางราหูนี่หลงทางได้นะครับอย่าไปยุ่งกับสีเทาสีดำสีดำ พระสุดีคือการตรวจสอบจะโดนตรวจสอบด้านการเงินนะครับระวังไปเสียภาษีซะด้วยทำภาษีอะไรให้เรียบร้อยนะครับเพราะไม่งั้นอาจจะดูโดนตรวจสอบเพราะราหูมันทับเนี่ยเงินรายได้จะได้พิเศษเกินความ ปกติไปแล้วเดี๋ยวสรรพากรจะเพ่งเล็งได้นะครับแล้วสุภาพลาภะผู้ช่วยสนับสนุนได้แต่โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่หยุดไม่หย่อนเลื่อนระดับฐานะขึ้นอีกเห็นไหมมันดูแปลกผิดปกติ จากคนที่ไม่เคยได้มาก่อนกับมันได้มามันก็ดูแปลกแล้วดังนั้นไปชี้แจงความบริสุทธิ์ของตัวเองด้วยการ แจ้งภาษีไม่ได้หมายถึงว่าให้เสียภาษีแต่ให้แจ้งภาษีว่าฉันได้รายได้เท่าไหร่เสียเท่าไหร่ผมเนี่ยต่อไม่ให้เข้าเกณฑ์ยังไงต้องยื่นภาษีทุกปีเพราะไม่งั้นเขาจะปรับย้อนหลังนะครับระวังนะผมเคยโดนย้อนครั้งหนึ่งโชคดีที่เขาลดจาก 2,000 เหลือ 200 นะครับผมโดนปรับมาครั้งหนึ่งเพราะว่าปีแรกผมไม่รู้ไงต้องไปยื่น ก็คิดว่าเอารายได้ยังไม่ถึงยังตั้งตัวไม่ได้เลยแล้วทำไมต้องยื่นก็เลยคิดแบบนั้นจึงเป็นความคิดที่ผิดนะครับมีรายได้ต้องรีบไปยื่นเลยครับ เกินเกณฑ์มาตรฐานเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะจำไม่ได้น่าจะประมาณ เอาเป็นว่าใครได้เกินหมื่นก็ต้องไปแจ้งแล้วแหละครับต้องไปยื่นออนไลน์เนี่ยสะดวกง่ายง่ายคือไม่ต้องไปต่อคิวแต่เราต้องมีความเข้าใจก่อนว่าเราเข้าสู่มาตราที่เท่าไหร่ตอนแรกปีครั้งแรกอาจจะต้องไปหาให้เขาตีความให้ก่อนว่าเราอยู่ใน กฎหมายข้อไหนนะครับแล้วเราค่อยมาทำออนไลน์ได้ไม่ยากเลยนะครับประมาณนี้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ